เรื่องของภัยพิบัติที่เกิดขึ้นนะครับในปีหกแปดที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีภัยใหญ่ๆอยู่สองภัยก็คือภัยแรกก็คือเรื่องของแผ่นดินไหวซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับต้องเรียนว่าเรื่องนี้เนี่ยทาง รัฐบาลนะครับได้มอบหมายให้กรมโยธาธิการและผังเมืองดำเนินการในสามเรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของการตรวจสอบอาคารในส่วนเรื่องที่สองเนี่ยเรื่องของการตรวจสอบสาเหตุของการพังถล่มของอาคารสตงนะครับในส่วนที่สามเรื่องสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการปรับปรุงกฎหมายที่จะป้องกันไม่ให้เกิดซ้ำโดยมีการปรับปรุงกฎหมายควบคุมอาคารครับตอนนี้เราก็มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อจะมีการปรับปรุงกฎหมายควบคุมอาคารจากสาเหตุที่เกิดพังถล่มทั้งสี่สาเหตุเนี่ยเราจะปรุงกฎหมายว่าไม่ให้มันเกิดซ้ำตอนนี้ก็อยู่ระหว่างดำเนินการปรับปรุงกฎหมายควบคุมอาคารแล้วมีการเสนอให้มีการปรับปรุงกฎหมายวิศวกรพรบวิศวกรด้วยแล้วก็พรบจัดซื้อจัดจ้างด้วยนะครับอันนี้ก็อยู่ในอำนาจของหน่วยงานอื่นนะครับแต่หน่วยงานของกรมโยธาธิการและผังเมืองเนี่ยเราก็มีหน้าที่ในการออกกฎหมายควบคุมอาคารเราก็จะมีการ ปรับปรุงกฎหมายนะครับให้อาคารมีความมั่นคงแข็งแรงนะครับให้มีความปลอดภัยนะครับนะครับเพราะว่าเห็นว่าแผ่นดินไหวก็เกิดบ่อยขึ้นถี่ขึ้นนะครับตอนนี้ก็ก็ดูในในทุกมิติเพราะเรามี คณะกรรมการมีผู้เชี่ยวชาญนะครับที่มาดูเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับต้องต้องเรียนว่าจะดูทั้งระบบนะครับเรื่องของพื้นที่ที่ต้องออกแบบอาคารต้านแผ่นดินไหวด้วยตอนนี้เรามียมเรามีอยู่สามระดับนะครับก็ที่ที่กำหนดไว้นะกทมก็อยู่เป็นพื้นที่ที่มีความที่มีเสี่ยงภัยสูงนะครับก็ก็ก็เดี๋ยวคงดูว่าพื้นที่ไหนที่มีการเสี่ยงภัยที่เพิ่มมากขึ้นอาจจะเพิ่มพื้นที่ไปนะครับเรื่องของอาคารที่ต้องออกแบบให้ต้านแผ่นดินไหวว่าควรจะมีการเพิ่มเติมอาคารอะไรบ้างแล้วก็ปรับปรุงกฎหมายกฎระเบียบให้มันสามารถที่จะ ในการออกแบบก่อสร้างอาคารที่ต้านแผ่นดินไหวเนี่ยให้มีความปลอดภัยคือประเด็นหลักๆก็คือต้องเรียนไว้อย่างนี้นะครับ กฎหมายคุมอาคารเดิมเนี่ยถ้าเป็นอาคารราชการเนี่ยเพียงแต่ยื่นแบบนะครับยื่นแบบให้กับท้องถิ่นนะครับโดยไม่ต้องมีรายงานคำนวณยื่นเฉพาะแบบแปลนแผนผังนะครับท้องถิ่นก็มีหน้าที่ตรวจว่าพื้นที่นี้เนี่ย สามารถก่อสร้างได้ ตาม ตามกฎหมายหรือไม่เช่นเป็นไม่ใช่เป็นพื้นที่ห้ามสร้างอะไรต่างๆเนี่ยนะครับตรวจสอบแค่นี้นะครับเรื่องความมั่นคงแข็งแรงเนี่ยก็ถือว่ารัฐเองเนี่ยได้จ้างบริษัทดำเนินการตรวจสอบออกแบบอาคารแล้วเนี่ยนะครับก็คิดว่าคงจะมีกลไกตรงนั้นตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรงอันนี้คือกฎหมายคุมอาคารเนี่ยเขียนไว้อย่างนั้นนะครับเมื่อแจ้งเมื่อเมื่อยื่นแล้วเนี่ยสิบห้าวันก็รัฐเนี่ยหน่วยงานอาคารของรัฐสามารถดำเนินการก่อสร้างได้ทันทีตอนนี้เรากำลังจะแก้กฎหมายนะครับแก้กฎหมายให้การยื่นขออนุญาตอาคารของรัฐเนี่ยให้เหมือนอาคารเอกชนเราจะต้องมีรายการคำนวณต้องมีวิศวกรรับรองนะครับเพื่อให้มีการตรวจสอบว่าสิ่งที่วิศวกรเนี่ยได้ออกแบบไว้เนี่ยอาคารมีความมั่นคงแข็งแรงหรือไม่เพราะสาเหตุหลักครั้งนี้เลยส่วนหนึ่งก็คือเกิดจากการออกแบบที่ไม่เป็นไปตามกฎหมายนะครับอันนี้ อยู่ในเรื่องของการที่จะแก้ไข กฎหมายคุมอาคารว่าจะต้องให้มีการตรวจสอบรายการคำนวณให้ละเอียดมากยิ่งขึ้นและอีกส่วนหนึ่งก็อาจจะมีเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่า Third Party ก็คือเป็นบริษัทที่จะให้มีการตรวจสอบความมั่นคงของแข็งแรงของอาคารที่เข้าเกณฑ์ในการที่ต้องออกแบบอาคารต้านแผ่นดินไหวนะครับอันนี้อาจจะต้องให้ ผู้ออกแบบหรือเจ้าของอาคารเนี่ยเมื่อออกแบบเสร็จแล้วเนี่ยจะต้องให้ผู้ตรวจสอบ อาคารนะครับไม่เกี่ยวกับตรวจสอบความปลอดภัยอาคารนะครับตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรงของอาคารที่ต้องรองรับแผ่นดินไหวเนี่ยนะครับให้มีการขึ้นทะเบียนไว้แล้วก็ให้ไปตรวจสอบแล้วก็มีกลไกในการตรวจเช็คจริงๆว่าอาคารเหล่านี้เนี่ยมีความปลอดภัยออกแบบเป็นไปตามพรบควบคุมอาคาร ก็จะแก้กฎหมายในส่วนนี้ด้วยนะครับในส่วนเรื่องของพรบวิศวกรนะครับเราก็ได้ประสานกับ สภาวิศวกรในเรื่องของเรื่องของการปรับปรุงกฎหมายนะครับเพราะปัจจุบันเนี่ยใบประกอบวิชาชีพเนี่ย มีสามระดับนะครับก็มีภาคีสามัญวุฒินะครับอาคารที่ออกแบบต้านแผ่นดินไหวเนี่ยจะต้องมี checker ผู้ตรวจสอบซึ่งเป็นวุฒิวิศวกรที่ผ่านมาเนี่ยวุฒิวิศวกรเนี่ย เมื่อได้รับใบประกอบวิชาชีพแล้วเนี่ยก็เมื่อใบประกอบวิชาชีพหมดอายุเนี่ยก็ต่อโดยอัตโนมัติเลยไม่มีการ ไม่มีการตรวจสอบเรื่องสมรรถนะของวิศวกรนะครับจะเห็นว่าวิศวกรที่เซ็นในตึกที่อาคารสตงเนี่ยก็อายุมากนะครับก็คิดว่าจะต้องมีการทดสอบสมรรถนะของ วิศวกรด้วยในการที่จะต่ออายุใบอนุญาตนะครับเพื่อจะให้ได้มีการตรวจสอบกันอย่างจริงจังนะครับและอีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของการปลอมแปลงเอกสารใบประกอบวิชาชีพนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ ทางสภาก็มีมาตรการในการที่จะ แก้ไขปัญหาเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับคือการที่จะ เซ็นใบประกอบวิชาชีพเนี่ยนะครับจะต้องมีใบรับรอง เป็นครั้งครั้งไปคือถ้าจะเซ็นอาคารใดเนี่ยก็ต้องเข้าไปในเว็บไซต์ของสภาแล้วก็ไปกรอกข้อมูลนะครับแล้วก็ชำระค่าธรรมเนียมแล้วก็จะปริ้นออกมานะครับอันนี้ก็จะเป็นการยืนยันตัวตนว่าได้มีการ เป็นคนออกแบบจริงนะครับอันนี้เราก็จะคิดว่าคงจะต้องเพิ่มกฎหมายเรื่องของการควบคุมงานด้วยนะครับในหน่วยงานของรัฐเนี่ยบางทีมีการแอบอ้างผู้งานนะครับให้มีการต่อไปนี้คงต้องมีการออกระเบียบให้มีการยืนยันตัวตนทั้งเรื่องของการออกแบบแล้วก็ของการควบคุมงานด้วยนะครับเพื่อจะแก้ปัญหาการการปลอมแปลงเอกสารทางด้านวิศวกรรมนะครับซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับเรื่องนี้ถ้าคนที่ดำเนินการทางด้านวิศวกรรมเนี่ยไม่ได้เป็นผู้ที่มีความรู้ความชำนาญงานหรือมีความเชี่ยวชาญอย่างแท้จริงเนี่ยนะครับจะทำให้อาคารนั้นมันไม่มีความแข็งแรงไม่มีความปลอดภัยในการใช้งาน